เฮ้ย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 
ข้างหลังคุณได้ข้างหลังคุณได้ คุณได้เอา
เฮ้ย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 มันไปแล้วว่ายแบทมาแบทมาคุณแดนคุณแดน
แมนมา คุณได้
เอ้
ไม่อยู่แล้ว
ยไม่
เอ๊ะประธานโทษข้างบน ทำไมโหยหวนจัง ไม่ได้หลักแต่ไม่ได้ด้านนะ
อย่ามา
มันมีมานาใช่ไหมคะที่มันไม่ตายเมื่อกี้เอาพี่ต๋องไปเก็บตรงไหนมานั่น
อะไรนะพี่
เขาร้องเหมือนเขาโดนเชือดเลย
<laughs> มาดิก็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 มาดิดุม
ลองล้ออย่างแห้วเลย
อืม
โอเค เกมนี้แจมกันระหว่างสตรีมเมอร์นะคะ4ช่องกับป่ามหาโหดของเราเนาะ
บางคน
ใช่แล้ว
นะคะจากช่อง A Little Everyday นะคะจาก tonggaming นะคะแล้วก็
โห
Smart K ค่ะแล้วก็ Woody สายโหด
ครับ
ไหนๆก็มาแล้วอ่ะพี่ขอฝึกซ้อมก่อนอย่าพลาดนะตองเราซ้อมกันมาเยอะแล้วนะฮะอาหลีเฮียอาเฮียหลีมา
อาหลีเฮีย ไอ อา
มึงแบนก่อน
กันนี่ อย่าลืมไป
พี่ก็ให้ผมพูดการจะเรียนก่อนโอ้ยตายแล้ว
กำลังกังวลใจกับการหลีเฮียเนี่ยแหละลืมแบนเลย
โอ้คุณ
แล้วตอนนี้เราก็กำลังจะลืมเลือกตัวกันแล้วนะ
เอาไอ้แจ็คโดนก่อนงั้น
เดี๋ยวผมเอามีหน้ามาลงก็ได้ไม่เป็นไรพี่
เอามีหน้ามา
มีหน้า
โอเคได้
มีหน้านั่นแหละดีแล้วพี่มีหน้า
เลือกมีหน้ามาเลือก
เลย มาปากแดงอีกแล้วนะพี่ต๋อง ไม่แดงครับ
ปากไม่แดงไม่มีแรงตีป้อมเนอะยังไงนะ
เอาว่าปากไม่แดงไม่แดงสีป้อมก็มา
ไอ้เราให้เกียรติ Lady First นะครับคุณด้าขอเกมนะครับคุณด้าเชิญครับเชิญครับ
แหม เฮ้ยพี่ต๋องซับให้ได้เฮ้ยวันนี้
นะครับ
เฮ้ยเราได้อยู่
ไม่ให้อะไรนะเราจะได้ทุ่นแรงไงเราคุยมาหลายชั่วโมงแล้วเรามีแผน
ถอยแล้วอุ้ยถอย ถอยเด้อเฮ้ยถอยแล้วถอยแล้วไม่อยู่แล้วถอยแล้วไม่อยู่แล้ว
โอ้ยพี่ต๋องโคตรเจ็บ
เจ็บจัดเลยเจ็บจัดเลยพี่ถอยแล้วพี่ไม่อยู่แล้ว
เอ้ยคุณด้าโดนคุณด้าโดนคุณด้าโดน
สตันไม่พักเลย
เฮ้ยมันอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่มอยู่ในพุ่ม
หัวใจราคานะครับสมาร์ทนี่เป็นไงเป็นไงสมาร์ทนะ
อืม แต่วันนี้สว่างกันดิ
หัวใจราคา
สว่างกันจ้าละวันนะ
ไม่รู้ว่าเกเรหมดแล้วตอนนี้ เกเรหมดแล้ว
อุ้ยแบบไอ้นั่นมันไปอะไรวะ
เฮ้ยระวัง
แบท
อะไรวะ
ช่วย
แบทถอย
โอ๊ ย โดนไอ้นี่
ไปไหนไปไหนบางอาจ
มาหลอดเติม มาหลอดเติมก่อนมาหลอดเติมก่อน
บางอาจเฮ้ยแบทแมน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 
มาหลอดเติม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 
เนี่ย
ตาย
หลิมมาแล้ว
ไหนพี่ไหน
อะไรก่อนอะไรก่อนอะไรก่อน
เอ้ยสวยครับเฮ้ยอยากเข้าเองอยาก
อุ้ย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 
เดี๋ยว
รู้สึกว่าน้องด้าจะหิว
ยังไม่ได้กินข้าวเย็นเลย
นี่มานานแล้ว
โอ้ย
นี่มานานแล้วอ่ะ
มันตายมันตาย
เดี๋ยว
ขยับไม่ได้
เวฟกลางหนึ่งเวฟ
เยอะจัด พี่ว่าน้องจะหิวได้ไหม
โอ้ย
แต่ว่าหน้าฝั่งหน้าฝั่งเตือน
ผมงงเจอกันตอนไหน
เฮ้ยอยากค่ะเฮ้ยอยากค่ะเฮ้ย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 มันไปแล้วว่ายแบทมาแบทมาคุณแดน คุณแดน เอ้
ไม่อยู่
ยไม่
ประธานโทษข้างบน ทำไมโหยหวน
พี่ตอง
สองร้องโหยหวนจัดเลย
ไม่นะ
เอาเลยละ
สวย อุ้ยแหลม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  แทงได้อยู่ไหน
อ๋อ
อยากได้อยากได้
ครับ
เฮ้ย
สวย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 
เอาไหมเอาไหมเอาไหม
เฮ้ยได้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 ป๊อปตีได้ป๊อปตีได้แต่ได้หิว
โอ้ย
โอ้
โอ้ป้อมตีผมป้อมตีผม
ลืมเราก็เป็นสาวใสๆกรี๊ดดังไปหน่อย เฮ้ยออกมาก็ต้องซัดสิครับเดี๋ยวเร็วเวนเวนเวน
เฮ้ยเอาเวนได้ปะ
หิวนั่น AIRADA ยังจะหกไปรัดเขาได้อีก
หิวอะเราต้องยื้อแบบเราต้องเอาสามทางเลย เมื่อสามทาง
หนีแล้ว
เราต้องเอา
ทีมมือ
ใช่ใช่
เดี๋ยว
ตัวเราโหดอยู่แล้วตัวเหลเราโหด
การพิมพ์นี้การพิมพ์นี้สามทางสตรีมเมอร์การไม่ได้อยู่ในเกมด้วย
อุ้ยแบทมา อุ้ยแบทมา
ช่วยอยู่ช่วยอยู่
ทุกคนบอกว่าเขาไม่ตกใจแบทแล้วเขาตกใจเสียงไอด้าเนี่ย
อุ้ยดูพี่ดูสกอร์ผม
โบมันขึ้นนะโบมันขึ้นนะ
สุดอ่ะ พี่เคยเห็นมีหน้าผมเล่นขนาดนี้ปะล่ะ
ตายจับไม่ตาย
พี่แดนโคตรโหดเลย
ซอยซอยซอย
สุดอ่ะพี่
เอ้ย
โคตรเอาอ่ะ
เราเริ่มเจ็บนะคุณแดนนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย
เจ็บเดี๋ยว
พี่ต๋อง
แม่ระวัง
พี่ต๋อง สองคน
ว่าจังไดครับ
ปิกบ้านก่อนเด้อ
นะ
อะไรของไอด้าวะเนี่ยเฮ้ยอะไรของไอด้าวะเนี่ย
ต้องโดนต้อง
วิ่งใส่แม่งเลยอะไรวะเนี่ย
เฮ้ยเอาดาร์กไปครับ
ไอด้าจะ
โดนแล้วต้องโดนแล้วเอาดาร์กได้เดี๋ยวผม
ไม่แค่เพื่อนถาม
เอาพี่เอาดาร์ก
เฮ้ยทำไมเลือดมันไม่ลดเลย
ดับเปลี่ยนเลยไม่มีอันติ
ตีอยู่3 วันได้ฟิกเกอร์มือได้เอาฮะ ดู
เอ้ยเอา แดงสวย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 ไม่มันต้องตาย
เขาจะดื้อนะดื้อด้าน ไม่ได้หลักแต่ไม่ดื้อด้าน
มันมีมานาใช่ไหมคะที่มันไม่ตายเมื่อกี้เอาพี่ต๋องไปเก็บตรงไหนมานั่น
ไม่ตายพี่ต๋องไม่ตาย
ต๋องอยู่ไหนเขา
อะไรนะพี่
เขาร้องเขาโดนเชือดเลย เฮ้ยปีมาเหรอ
ไม่มีใครรู้หรอก
เฮ้ยปีมาเหรอ
พี่ต๋องไปเล่นบนครับพี่ต๋องเอ้า
อ๋อปีที่ไม่รู้จัก
ต๋องไปเล่นบนพี่ต๋อง
คุณแดนสวยเอาค่ะ
เฮ้ยได้ฮะ
สามตางตีเปอร์ทุกคนสามตาง
สามตาง
ไอ้สามทาง
ครับเล่น
เดี๋ยวผมพิมพ์ให้ เดี๋ยวเรา ลิงก่อนเอาสักทางก่อน สักทางก่อน ใครบอกสามทาง
พี่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัว
อย่ากลัวที่ไหนเรา
กลัวพี่อย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่อย่าไปกลัว
กลัวให้นี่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 กลัวให้ลิงถือ
เอ้ ย
กลัวพี่อย่าไป
ป่าหอกไป
กลัวให้ลิงถือกลัวให้ลิงถือ
เอ้ ยอยากเข้าไปฆ่าในป้อมอ่ะ
แมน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 ข้างบน
พี่
คิดถึงแบทแมนไว้
แค่เวนเท่านั้น
กลัวให้ลิงถือ
คิดถึงแบทแมนไว้
อย่าไปกลัวพี่อย่า
กลัวให้ลิงถือกลัวให้ลิงถือ
แบทแมนตายยังอ่ะ
กลัวมัน
อุ้ยแบทแมนอยู่แบทแมนอยู่แบทแมนเจ็บแบทแมนเจ็บแล้วจับจับสวย
แมนเอาอยู่นี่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 
เอาเรียบร้อยครับ
โอ้ย
เรียบร้อย
โอ
เจ็บเจ็บ
โดนแล้วครับพี่
้ย
โอ้ยปาหอกเข้าไป
อย่าไปกลัว
พี่มันโดดแล้วอย่าไปกลัวอย่าไปกลัวพี่
ถึงจะเจ็บก็ปาหอกเข้าไปมาหลดแต่หันมา
โดนแล้วอย่าไปกลัว
รออยู่รออยู่รออยู่รอ
ฟันไม่หิวไอ้ด้าหรือเปล่าหิวไอ้
จะไปกลัว
เล่นอยู่
บ้านเปล่า
ตายไปแล้ว
อะไร จะไปกลัวอะไรกูตายแล้วสองฮัล
บอกให้ดูว่า
พี่ต๋องดูเลือด
โหล
โอ้ติดชีวิต
carry พี่ต๋องก่อน
สวัสดีครับสวัสดีทุกคนนะครับ
อุ้ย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 มาเอ้ยเอ้ยเอ้ยอุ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 ้ยเอ้ยเดี๋ยวเอ้ยจะเอ้ยเอ้ย
ได้มาแล้วได้มาแล้ว
ใจเย็น
ไม่เล่นนะ
พอดีกว่ามังกรดีกว่าเรา เฮ้ยดัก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  จอมเตรียมตี
ตายแล้วตายแล้วมันเห็นผมมันเห็นผม ไม่อยู่แล้วครับ
เอ
อยู่คุณได้นะ
ว้ายเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บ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 
อเอวิ่ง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 
เก็บโหมด
เอวิ่งเอวิ่งเอ
เก็บ double kill ดีๆเก็บ double kill ดี
อะไรมีตัวมามีตัวมามีตัวมาระวังนะ
อย่าแฟกันครับอย่า
ๆระวังแบทแมนนะระวังแบทแมนนะห้าสี่
แบ็คแมนนะแบ็คแมนมาเดี๋ยวพี่
ได้สองคน
สาม
จะเกี่ยวเข้ามาแป๊บนึงแป๊บนึง
รอจับอยู่รอจับอยู่รอจับอยู่รอแบทแมนมารอจับ
เห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บ
แบทแมน
อยู่ รอจับอยู่
เห็นตามันปะ
รอจับอยู่รอจับอยู่ รอจับอยู่รอจับ
มาดิก็
โอเค
อยู่
มาดิหนุ่มก็มาดิก็มาดิ
มันไม่กล้าเข้า
แบ็คแมนก็มาดิ
ตาย
แบ็ค
ตายเฮ้ยหอกไปก่อนหอกโดนโอ้หาย
เอ้ยมาดิมาดิ
เรียบร้อยสามทางครับสามทางครับ
เรียบร้อย
เอาเดี๋ยวพี่บอกให้
สามทางครับสามทางครับ
เดี๋ยวพี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกให้พี่บอกให้เลยแล้วกันนะพี่บอกให้พี่บอกให้
ทางครับ สามทางครับ
นี่นี่
ทางตีมากครับ
นี่ นี่
สวัสดีน้องคิมด้วย
สามทางฟิลเมอร์ เอา
มาดิก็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 มาดิดม
ลองร้อยอย่างแห้วเลย
เขาจะไม่มา report เพจนะครับ
พิมพ์ไปพิมพ์มา พิมพ์ฝั่งตรงข้ามเลิกติดตามทุกเพจนะคะ
โอ้
สามทางก่อนสามทางก่อนข้างบน
ยนี่ดู
สามทางสามทางสาม
ข้างบน
เฮ้ยโดดสวยไอ้ข้าก็มาดิโดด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 นะโดดนะโดดนะโดดนะมาดิมาดิโดดแล้วครับโดด
ทาง โอ้ยป้อม
ไปสามทาง
แล้วครับโดดแล้ว
ยิง
สามทาง
ครับ
โอ้ยป้อม
สามทางฟิลเมอร์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ยิง
สามทางสามทางสามทาง
เดี๋ยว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 
สามทางสามทางสามทาง
เดี๋ยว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 
สามทางสามทาง
ให้อากาศเขาก่อนให้อากาศเขาก่อนให้อากาศเขาก่อน
อ่า
สามทางสามทางฟิลเมอร์
ผมกลับบ้านนะทางงานนะ
กลับบ้านกลับบ้านลูกเบสถามบอกว่ามีงานบวชเหรอ
รอดักรอดัก
โดนทำบนก่อนนะเฮ้ย
มามามา
เฮ้ย
โดนแล้วโดน
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมนแมน
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห
เรียบร้อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ป่าแบบโคตร
เอาเรื่องเฮ้ยเอาเรื่อง
เรียบร้อย
โหด
เอาเรื่อง
ไปแล้ว
เหลือสี่ตัวเหลือสี่ตัว
รัดไม่ทันเลยอ่ะ
เขาทำอะไรสักอย่างไปไม่เอา
เอาเรื่องนะเอาเรื่องนะเอาเรื่องนะ เอาเรื่องนะไว้อะไรแต่แบทแมน
ไว้อะไรให้แด่แบ็คแมน
ไว้อะไรอย่างแบทแมนเข้ามาคนละอย่างชอบเลย
แล้ว เฮ้ยเอา
อย่างชอบเสียง
ดูมา
ดักถ
หัวเราะพี่ต๋อง
อย
ไว้อะไร
ไปว่า
ถอยบอลทั
ไว้อะไรอย่างแบทแมนฮัลโหล
ถอยบอลดัก ถอยบอลดักถอยบอลดักถอยบอลดัก
ไว้อะไรจากแบทแมนก็ต้องแบบนี้ดิแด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 ดำแดดำเออ
เล่นกับพี่ไม่เห็น
มาพร้อมลุยพร้อมลุยพร้อมบวก
อย่าให้ตายนะอย่าให้ตายนะอย่าให้ได้แมนล้วงนะพี่ตอง เอามัน
เพื่อนชวนลุยเราก็ต้องเข้าสิคะ ตับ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  ซอยซอย
หายหมดเลย แล้วแบทแมน
ไม่
อะไรทุกคนตอนนี้ต้องอะไรทุกคน
ให้ให้ดักตกดักเป็นไรวะน่ะ ดักเก้าเข้าบอกมีใครเห็นไหมเล่า
พี่แดนเล่นโหดนะไม่จริงไม่จริงเอ็งดูแต่คุณด้าไอ้การดูคุณด้าบอกพี่แดนเล่นโหดไม่ได้ดูกูเลยดูได้ไง
โหดจังเลยว่าวันนี้ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าตัวเองโหดขนาดนี้ลิ้นโหดขนาดนี้
ตองเสียงเป็นไรฮะตองเสียงเป็นไรก่อน ตองเสียงเป็นไรก่อน
อันนี้เสียงสองพี่ตองเหรอ
เฮ้ยเหรอครับว่ายังไงฮะ
เสียงจะขึ้นจมูกหน่อยนะครับเนี่ย
เสียงหล่อ
ก่อนไปจากคุณด้าพี่ขอตองก่อนไปจากคุณด้าพี่ขอหนึ่งประโยคตองพูดให้คุณด้าฟัง
ประโยชน์
บังสีโส บังสีโส ซือเกเหล่าก้า
คือเกเหล่าก้อย
ไหลสีสี คุณด้าก็นั่งฟังเฉย
คืออะไร
อะไรอ่ะ ไม่เคยได้ยิน
มีคำแปลไหมครับประโยคนี้มีคำแปล
อะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
คาถาเหรอ
ขอบคุณคุณด้าครับผม
คาถามหาเสน่ห์อะไรงี้เหรอทำของก็นี่ ขอบคุณทั้งสองเพจเลยนะ
โอเค
เพจ
ครับผม
คุณแดนแล้วก็คุณต๋องนะ
เรามาเล่นกันต่อมา
สมาร์ทเดทด้วย
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณทุกคนค่ะ
สวัสดี